สวัสดีทุกคนค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจเจ้าหญิง Everest ค่ะ ตอนนี้นะคะนุ้ยอยู่ด้านหลังโชว์รูมนะคะ ก็โชว์รูมของเราค่ะ เป็นโชว์รูมยอดขายแบบหนึ่งในประเทศไทยนะคะ ก็ขายรถใหม่นะคะ ทุกรุ่นเลยนะคะ แล้วก็ ตอนนี้นุ้ยอยู่ด้านหลังนะคะ ก็เดี๋ยวพาชมรถนะคะ รถแต่งต่างๆนะคะ ของโชว์รูมของเรานะคะแต่งตาม คุณลูกค้านะคะ นี่ก็พี่ๆมาไลฟ์สดนะคะ เป็นในส่วนของโรงแต่งรถนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ
อย่างนี้ก็ไม่มีแต้มเลยเหรอ
เดี๋ยวนุ้ยจะพาไปดูสีดำก่อนนะทุกคนนะคะ ตอนนี้นุ้ยมีโปรนะคะ ก็คือแต่งฟรีนะคะ บางรายการนะคะ ดูสีดำกันก่อนเนาะโอเคนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็ในส่วนของตัวหน้ารถนะคะรถทุกรุ่นเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะ ตัวสปอร์ตตัวไทเทเนียม 4x4 4x2 นะคะ แล้วก็ตัว Everest Wildtrak ค่ะ แล้วก็ตัวท็อปสุดเลยอยู่ที่ 2,284,000 บาทสำหรับ Everest Platinum ค่ะ ก็ถ้าใครสนใจรุ่นไหนนะคะ จะขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะผ่อนเท่าไหร่นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนผ่อนราคารถนะคะ คูณเงินดาวน์นะคะ แล้วก็เหลือก็คือเราไปผ่อนกับไฟแนนซ์เนาะไฟแนนซ์ก็จะซื้อสดกับบริษัทของนุ้ยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาในส่วนของการตกแต่งของตัวรถเอง ไม่ว่าจะแต่งแบบไหนนะคะ นุ้ยก็จะมีโปรในส่วนของโปรแต่งรถฟรี โปรดาวน์เริ่มต้น 89,000 นะคะ โปรดอกเบี้ยถูกนะคะ 0.99 นะคะ ขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นของรุ่นนั้นๆนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเงินดาวน์ลูกค้าด้วย ขึ้นอยู่กับจำนวนผ่อนด้วยนะคะ ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนะคะ ใครเป็นคนกำหนดอัตราดอกเบี้ยนะคะ ทางธนาคารเนาะธนาคารเขาเป็นเจ้าของเงินนะคะ ก็มาซื้อรถจากโชว์รูมของนุ้ยฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะคะ แล้วก็ให้คุณลูกค้าเนี่ยผ่อนต่อกับทางไฟแนนซ์ไฟแนนซ์ก็คือธนาคารอย่างเช่นทิสโก้ธนชาตินะคะอ่ะโอเคนะคะเบื้องต้นเลยนะคะโปรแต่งฟรีมีอะไรบ้างคุณนุ้ยนะคะ ปกติแล้วเขาแต่งยังไงบ้างนะคะ ก็เริ่มต้นเลยเป็นกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าเวอร์ชันนี้นะคะเวอร์ชัน3นะคะของตัววิกเตอร์เองนะคะตระกูลวิกเตอร์ของเรานะคะ ทั้งหมดเลยนะคะคำว่าวิกเตอร์นะคะ ตัวนี้ม้าตัวนี้เป็นไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ของมันจะมีขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็กนะคะ ก็จะมี 3 สีด้วยกันนะคะ เป็นสีเงิน สีทองแล้วก็สีดำนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้านะคะว่าเลือกเป็นแบบไหนเนาะอ่ะตัวกระจังหน้าเวอร์ชัน3 ตัวนี้มันจะมาคู่กับไฟนะคะ ไฟแบบนี้ แต่ถ้าเป็นกระจังหน้าตัวอื่น แล้วเป็นไฟแบบนี้ได้ไหมไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นเซตของใครของมันค่ะอ่ะตัวไฟนะคะ ตัวไฟ LED เนี่ยจะมีในตัวกระจังหน้าทุกรุ่นเนาะทุกแบบเนาะอ่ะอันนี้เป็น ไฟ LED นะทุกคนเป็นแบบ LED นะคะ ก็แต่ก่อนเป็นหลอดนะคะ คำว่าหลอดเนาะแต่ก่อนหลอดที่เป็นหลอดเหมือนแบบ ไฟตุมตาม <laughs> มันอายุของมันก็จะสั้นนะคะตอนนี้เขาพัฒนาขึ้นนะเป็นไฟ LED นะคะอายุของการใช้งานของมันเนี่ยตามสภาพตัวรถเลยนะคะเราใช้งานได้ยาวนานมากนะคะลำแสงสวยนะคะแล้วก็ส่องสว่างนะคะเป็นลูกเล่นอีกตัวหนึ่งให้กับตัวรถเองนะคะใส่ชุดแต่งนะคะชุดแต่งด้านล่างนะคะวิกเตอร์เนาะอ่ะตอนนี้เป็นที่นิยมนะคะตัววิกเตอร์เองจะเป็นแบบโค้งมนนะคะเพื่อเข้ากับรูปตัวรถนะคะคำข้างล่างจะมีคำว่าวิกเตอร์เนาะ นี่ถ้าเป็นดำล้วนนะคะตัวชิ้นงานเองก็จะเป็นสีดำล้วนเหมือนกันในส่วนของตัวชุดแต่งวิกเตอร์ตัวชุดแต่งวิกเตอร์เนี่ยอันนี้เรียกว่าชุดแต่งวิกเตอร์นะคะกันชนหน้าเนาะอันนี้เรียกว่ากระจังหน้าตัวกระจังหน้าเองเนี่ยจะใส่เป็นเวอร์ชันไหนก็แล้วแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันนี้จะเป็นไฟแบบนี้เนาะไอ้สีน้ำตาลเนี่ยเราลอกออกนะเวลาขัดเคลือบนะคะมันก็จะเป็นพื้นก็จะเป็นดำนะคะ ก็จะสวยค่ะตัวม้านะคะทวนอีกรอบเนาะม้าตัวนี้นะคะเป็นขนาดใหญ่มีขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่นะคะเลือกได้มี3สีนะคะสีเงินสีดำแล้วก็สีทองนะคะตัวไฟนะคะ LED ด้านบนนะคะเป็นลำแสงสีขาวหรือสีส้มเลือกได้นะคะโอเคในส่วนของด้านล่างนะคะเป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะเป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะตอนนี้นะคะก็ใส่ชุดแต่งวิกเตอร์เข้าไปเนาะอ่ะโอเคในส่วนของตัวซุ้มล้อเองนะคะซุ้มล้อเป็นแบบ3นิ้วนะคะ ซุ้มล้อเนี่ยแถมชิ้นหนึ่งเหรอไม่ใช่นะคะแถมทั้งหมดนะคะ4ชิ้นด้วยกันซุ้มล้อจะมีเราจะมีล้อรถ4ล้อใช่ไหมก็แถมเป็น4ชิ้นเลยนะคะอ่ะ ตัวนี้นะคะมีกาวนะคะชั้นหนึ่งนะคะแล้วก็ยิงซิลิโคนนะคะแล้วก็ใช้ยางรองอีกชั้นหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชุดแต่งเองนะคะแล้วก็ในส่วนของซุ้มล้อเองนะคะตัวนี้ใช้กาว 3M นะคะอันดับแรกนะคะทาตัวรถนะคะ2นะคะยิงซิลิโคนนะคะ3ตัวยางรองนะคะมี3ชั้นด้วยกันนะคะไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยขับไปแล้วมันจะหลุดไหมไม่นะคะเพราะว่าช่างของเราเนี่ยได้ ชำนาญในการติดตั้งนะคะเพราะว่าแต่งรถเนี่ยทุกวันเลยนะคะด้วยความชำนาญของพี่เขาเนาะตัวซุ้มล้อเนี่ยใส่เพื่ออะไรเพื่อให้มันรองรับกับตัวยางที่เราเปลี่ยนออกมานะคะตัวยางตัวมันจะใหญ่ขึ้นจากรถใช่ไหมปกติแล้วเนี่ยยางจะเป็นยางเดิมจากโรงงานนะคะตัวนี้เรา up size นะคะให้มันใหญ่ขึ้นนะคะเพื่อที่จะรองรับเป็นไซส์เป็นแบบว่าออฟโรดเนาะกึ่งออฟโรดกึ่งทางเรียบนะคะตัวนี้ใช้ยางโตโยนะคะ RT เนาะ RT มันจะทำให้ ตัว RT นะนี่ RT นะคะก็คือถ้าเทียบกับ AT เนาะก็จะมีเสียงนิดนึงนะคะแต่ว่าถามว่ามันเสียงดังเกินไปไหมไม่นะคะเพราะว่ามันยังรับได้อยู่นะคะในส่วนของที่ว่าคนที่ชอบออฟโรดนะคะออฟโรดเนี่ยก็จะประมาณสัก 70 เลยแหละ ทางเรียบก็จะประมาณ 30 นะคะ ถ้าว่า 30 จะเยอะไปเอาเป็น 60 40 แล้วกันเนาะ แต่ถ้าใครที่ชอบความเงียบนะคะ feel เดิมจากโรงงานเนาะนุ้ยเชียร์ให้เป็นตัว AT นะคะ นี่เขาเรียก AT กับ RT นะคะ ในส่วนสีฟ้าๆเนี่ยเราไม่ชอบเนี่ยเราเช็ดออกได้ไหม ถ้าสมมุติว่ามีการล้างนะคะ ก็ตัวสีฟ้าเนี่ยจะลอกออกนะคะ เขาทาไว้เพื่อที่อ๋ออันนี้คือยางใหม่นะยังไม่ได้ใช้งานยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้ล้างนะ ก็คือจะเป็นสีฟ้า แต่ถ้าเป็นสีขาวแล้วก็เกิดจากการทำความสะอาดขัดเคลือบสีอะไรพวกนี้แล้วนะคะ ก็ในส่วนของตัวยางเนาะ ยางไซส์ใหญ่เลยเป็น 275 55 R20 เนาะตัวไซส์ใหญ่แปลว่านะคะร่องจะลึกขึ้นนะคะ RT ร่องจะลึกขึ้นเวลารีดน้ำหรือว่าขี้โคลนขี้ตมนะคะ ก็จะปีนป่ายได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ใครตกหลุมตกบ่อหรือไม่อยากแบบ หยอดลูกระนาดนะคะ ก็ใช้เป็น RT ได้นะคะ คือล้อใหญ่ข้อได้เปรียบเลย 1 พี่ไม่ต้องหยอดหลุมนะคะ ไม่ต้องหยอดแบบเหยียบเบรกแบบ เยอะมากๆนะคะ หรือว่าในส่วนของตัว เราขึ้นลูกระนาดนะคะ ก็ตัวนี้ก็ขึ้นได้สบายนะคะ เพื่ออะไรเพื่อยางที่ใหญ่เนี่ยเพื่อ รักษาแม็กของเราด้วยเนาะแม็กของเราก็ไม่เกิดความเสียหายไม่ดุ้งไม่บิดเบี้ยวนะคะ ก็ตัวแม็กเองนะคะขึ้นรูปด้วยวัสดุที่มีการยืดหยุ่นสูงนะคะว่าแต่ว่าให้ความแข็งแรงทนทานนะคะ น้ำหนักเบาเนาะอันนี้ก็ เป็นที่นิยมอยู่นะคะ ในส่วนของตัวฟอร์ดพระนครของเราอยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของนักแต่งรถทุกท่านเลยนะคะ ตัวไทเทเนียมเดิมเนี่ยจะเป็นโครเมียมเนาะตามชื่อเขาเลยนะคะ ไทเทเนียมนะคะก็โครเมียมนะคะออกติด glam นะคะก็ ออกความหรูหรานิดนึงนะคะ ก็ใส่ไปตามคอนเซปต์เขานะคะไทเทเนียมก็จะมีตัวนี้เป็นโครเมียมนะคะ ตัวแก้มเป็นโครเมียมนะคะราวหลังคาเป็นโครเมียมนะคะ ตัวคำว่าตัวหนังสือไทเทเนียมนะคะ ก็เป็นโครเมียมทั้งหมดนะคะนี่ มือจับต่างๆนะคะ ตัวขอบประตูนะคะ ขอบประตูทั้ง 4 ด้านก็จะเป็นในส่วนของโครเมียมทั้งหมดเลยนะคะแต่ถ้าถามว่า คุณนุ้ยนะคะ ผมไม่ชอบเลยนะคะ ที่มันเป็นโครเมียมเนี่ยพี่ทำยังไงนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นโครเมียมทั้งหมดเลยนะคะ ในส่วนของตัวไทเทเนียม 4x4 และ 4x2 เนาะทำยังไงนะคะ 1ทำสีนะคะ ถ้าเล็กขนาดนี้ถ้าเอาไป wrap มัน wrap ได้ไหม wrap ได้นะคะ แต่ว่างานไม่ละเอียดนะ แนะนำให้เป็นทำสีนะคะพอทำสีแล้วเนี่ยข้อเสียของเขาเลยมันจะลอกเนาะมันจะลอกนะคะ คุณลูกค้ารับได้ไหมนะคะ ต้องถามก่อนนะคะ ถ้ารับได้ก็ทำให้นะคะเป็นสีดำนะคะ ตัวไทเทเนียมตัวนี้เนาะนี่ทุกชิ้นเลยนะคะ ที่เป็นตัวไทเทเนียมนะคะ แต่อันนี้ต้องทำสีไหมคุณนุ้ยไม่นะคะ ใช้เป็น wrap นะคะ ใช้เป็น wrap สีดำนะคะ สีดำเงาแทนนะคะ แต่ว่าไอ้ตัวหนังสือเนี่ย ตัวนี้ใช้ wrap นะไอ้ตัวนี้ใช้ wrap นะคะ ตัว กระจกนะคะก็ใช้ wrap เหมือนกันนะคะตัวนี้ใช้ wrap นะคะแต่ว่าตัวหนังสือพวกนี้ต้องทำสีนะคะอย่างเดียวเนาะ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของคุณลูกค้านะคนที่ใช้รถสีดำนะคะก็ค่อนข้างที่จะต้องเป็นคนที่รักรถจริงๆนะคะแบบว่าดูแลรักษานะคะเพราะว่าพี่เขาเป็นรอยง่ายนิดนึงนะคะก็ ลองดูนะคะ ใครที่ชอบรถสีดำมัน เซลล์ชอบสีดำแหละ <laughs> เลยบอกตัวเองดี <laughs> โอเคต่อไปนะคะนิดนึงเนาะในดูในส่วนของตัวรถนะคะสีขาวกันบ้างนะคะสีขาวมุกนะคะก็แต่งคล้ายๆกันนะตัวนี้เป็นเวอร์ชันนะคะ เป็นเวอร์ชันเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ได้ใส่ตัวม้านะก็อันนี้เป็นโล่งๆนะคะก็แล้วแต่ความชอบบางท่านไม่ชอบม้าเนาะก็ไม่ต้องใส่นะคะเอาที่เราชอบนะคะสี ในส่วนของตัวชุดแต่งวีเตอร์นะคะก็ทำสีดำสลับขาวทุกคน ทำสีดำสลับขาวนะคะในส่วนของตัวสีขาวมุกนะคะตอนนี้เพิ่มเงินอยู่ 15,000 บาทนะคะจากปกติแล้วต้องเพิ่มเงินอยู่ที่ 12,000 บาทนะคะแต่ว่าตอนนี้ทางฟอร์ดนะคะขยับสีขาวมุกเพิ่มขึ้นนะคะอยู่ที่ 15,000 บาทนะคะใส่ชุดแต่งนะคะเหมือนกันนะคะมีโปรแถมฟรีอยู่นะคุณลูกค้านะคะมีโปรแถมฟรีอยู่นะคะใส่ซุ้มล้อนะคะทั้งหมดเลย4ชิ้นแบบเหมือนกันนะกับสีดำเมื่อกี้ อ่ะเหมือนกันนะทุกคนแล้วก็ใส่นะคะลายแม็กคนละลายนะลายแม็กคนละลายนะคะก็สวยๆนะคะคนละแบบเลยนะคะ ใส่ยางดีซันตินะคะเป็น AT เมื่อกี้เป็น RT นะ AT ก็เป็นแก้มจะยางใหญ่หน่อยจะไม่ออกแบนนะคะแต่ว่าจะเป็นทรงกลมๆอ้วนๆอ้วนๆบวบๆเนาะตัวนี้จะเป็นทรงแบนนะทุกคนนะคะแต่ว่าไซส์เดียวกันนะแต่แปลกเนาะ RT มันจะเป็นแบบทรงแก้มมันจะแบนนะคะแต่ว่า AT แก้มมันจะอ้วนๆนะคะก็ ใช้งานได้เหมือนกันนะคะ AT ก็ออฟโรด50นะคะแล้วก็ทางเรียบ50นะคะจะเงียบกว่า RT เนาะโอเคตัวนี้นะคะเป็นเดิมทีเนี่ยเป็นตัวสปอร์ตนะทุกคนนะคะถ้าเป็นตัวสปอร์ตตัวนี้จะไม่มีโครเมียมแหละจะออกเป็นสีดำนะคะตัวแก้มนะแก้มข้างของเขาเนี่ยแก้มระบายความร้อนเป็นดำนะคะกระจกนะคะเป็นดำอยู่แล้วนะคะ หลังคานะคะเป็นดำอยู่แล้ว wrap สีนะคะครึ่งคันให้มันเป็นดำอีกนะคะสไตล์สปอร์ตนะคนเล่นสีขาวมุกก็จะสไตล์นี้นะคะตัวที่จับเนี่ยก็เป็นดำนะคะสีดำสลับสีขาวทั้งหมดเลยนะคะสีขาวมุกเดิมทีเนี่ยคนเล่นรถสีขาวมุกนะคะก็จะทำ wrap ครึ่งคันนะโดยปกติอยู่แล้วนะคะอันนี้คือ 100% เลยอะอย่าบอกว่าขาวล้วนก็ไม่มีเลยนะยังไม่เห็นนะคะถ้าคนออกรถสีขาวมุกก็จะ wrap ครึ่งคันเป็นสีดำนะคะไม่ว่าจะเป็นสีดำเงาสีดำด้านนะคะอ่ะชุดแต่งนะคะด้านหลัง โชว์นะคะโครเมียมนะคะนิดนึงนะคะเลือกได้นะปกติแล้วมันจะเป็นสีโครเมียมแหละแต่ว่าเราจะทำดำก็ได้นะคะสีดำนะคะสลับสีขาวเนี่ยเป็น3ท่อนนะคะสีดำตรงนี้สีขาวสลับนะคะสีดำนะคะแล้วก็สีขาวนะคะบางท่านนะอันนี้บางท่านนะคะก็คือทำดำตรงนี้หมดเลยนะคะ โทษค่ะทำขาวหมดเลยนะคะแล้วก็ เอ้ยพูดสลับนะคะทำสีดำหมดเลยนะคะในส่วนของที่แต่งแล้วก็เส้นเนี่ยเป็นสีขาวนะคะก็แล้วแต่ว่าคุณลูกค้าจะชอบแบบไหนนะคะแต่ว่าพี่ลูกค้าของนุ้ยท่านนี้นะคะก็คือเลือกสลับได้นะคะก็ทำได้เอาที่เราชอบนั่นเองค่ะอ่ะโอเคนะคะมีใครสงสัยไหมว่าตรงขอบตรงนี้มันคืออะไรมันเป็นแบบ ในเมืองนะคะอ่ะนี่กระจกนะคะก็อันนี้เดี๋ยวไปหาคำตอบนะคือแบบ มันสงสัยเหมือนกันว่าเอ้ยมันคืออะไรทำไมอ่ะอันนี้มีป่านะคะอันนี้เป็นภูเขานะคะเอาคำว่า Everest ที่เราไปสังเกตกระจกตัวเองนะ อันนี้เป็นในเมืองนะคะก็หมายความว่าก็ทั้งนะคะขับในเมืองแล้วก็ทางออฟโรดนะคะสำหรับ Ford Everest ของเราอ่ะมาดูนะคะคันนี้กันนิดนึงนะคะในส่วนของกระบะนะคะที่ช่างกำลังใส่ล้อนะคะแต่งซุ้มล้อนะคะแล้วก็ในส่วนของตัว เขาเรียกว่า body รถนะคะใหม่นะคะแกะใหม่ทั้งหมดเลยเดี๋ยวนุ้ยจะพาไปดูนะคะเดิมทีคันนี้เป็นWildtrak นะคะ V6 ไปดูข้างหน้าดีกว่าเนาะ นี่เราจะเปลี่ยนใหม่นะคะเป็นเครื่อง V6 เนาะก็ใส่ใหม่นะคะตี body ใหม่นะคะพี่เขากำลังแกะอยู่นะคะงานของเรานะคะทุกรูปแบบเลยนะคะไม่ว่าคุณลูกค้านะคะจะชอบเป็นแบบไหนนะคะก็สามารถที่จะทำได้ทั้งหมดนะคะที่ช่างเขากำลังรื้องานอยู่นะคะ นี่เลยนะคะก็เป็นช่างประจำที่โชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะคะทำมานุ้ยอยู่นี่มา5 ปีแล้วนะคะพี่เขาก็ทำงานทุกวันเนาะมาทุกวันนะคะยกเว้นวันอาทิตย์นะคะที่เขาไม่มาทำงานนะ พักผ่อนอยู่บ้านกับครอบครัวนะคะ โอเคเดี๋ยวนุ้ยพาไปดูช่างนะคะอีกชุดหนึ่งแล้วกันเนาะเป็นชุดที่ตกแต่งนะคะอีกท่านหนึ่งนะ โอเคนะคะอันนี้นะคะในส่วนของตัวตกแต่งของ Everest นะคะพี่เขากำลังเดินสายไฟอยู่นะคะอันนี้ก็เป็นสุลต่านอีกคันหนึ่งนะคะนี่กำลังนะคะติดตั้งงานนะคะเดินสายนะคะไฟต่างๆนะคะของพี่ช่างเนาะ ใส่ท่อนะคะท่อคู่นะคะ HKS นะคะเป็นลาย Kevlar นะคะเวลาขับนะคะจะเกิดเสียงที่เร้าใจมากยิ่งขึ้นเวลาเหยียบนะคะก็จะแบบ เหมือนม้ามันดีดขึ้นนะคะก็สวยๆ ขับแบบเท่ๆนะคะแต่ว่านุ้ยสังเกตหลายคนที่มีของในรถนะคะจะชอบขับช้าๆแปลกเนาะนะคะ นี่ค่ะ ใส่กระจังหน้านะคะ เป็นแบบ เวอร์ชั่นตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นนะคะ อีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะ FORD นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นกระจังหน้าแบบนี้นะคะ ตัวไฟเนี่ย ตัวไฟข้างๆนะคะ จะเป็นแบบนี้นะทุกคนนะคะ อันนี้ลอกออก ลอกสีน้ำตาลออกนะคะ พื้นก็จะเป็นสีดำเนาะอ่ะโอเคนะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าแบบไหนชุดแต่งนะคะ เลือกได้นะคะ เลือกตามที่แบบที่เราชอบนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะนุ้ยอยู่ด้านหลังนะคะย้ำอีกทีนะคะรถของเราเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะคะ เป็นฟอร์ดนะคะพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ของตัวรถเองนะคะรุ่นเริ่มต้นนะคะ ตัวเทรนนะคะ ตัวสปอร์ตตัวไทเทเนียมต่างๆได้นะคะทักข้อความนุ้ยมานะคะ หรือ add ไลน์ @nui22 นะคะ เบอร์โทรนุ้ย 0659353398 นะคะ ด้านหลังที่นุ้ยยืนอยู่นะคะ เป็นโรงแต่งนะคะ ด้านหน้าจะเป็นโชว์รูมโชว์รถใหม่นะคะ แต่ว่าในการตกแต่งเราตกแต่งให้ฟรีเนาะ หรือว่ามีโปรนะไม่ฟรีทุกรายการเนาะสอบถามนะคะ ก็ โปรโมชั่นต่างๆนะย้ำอีกรอบนะคะนุ้ยก็ประจำเป็นเซลล์ประจำอยู่นี่นะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะ โอเค วันนี้นะคะ เวลาพอสมควรแล้วนะคะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ